นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนบริเวณประตูท่าแพแสดงความคิดเห็นเรื่องมลพิษทางอากาศนะคะ หลังจากที่เจอกับฝุ่นที่อาจจะส่งผลกระทบกับสุขภาพ และต้องออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้ง ต้องทำให้หลายคนเนี่ยเปิดโทรศัพท์ เปิดแอปพลิเคชันตรวจสอบฝุ่นในทุกครั้ง ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่า PM สองจุดห้า กลายเป็นปัจจัยเรื้อรังมานานในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทำให้ที่ผ่านมาสภาลมหายใจเชียงใหม่และภาคีเครือข่ายพยายามผลักดัน ให้มีพรบอากาศสะอาดแต่ยังไม่สำเร็จทำให้พวกเขามองว่านักการเมืองกำลังใช้ลมหายใจของคนเชียงใหม่ เป็นข้อต่อรองทางการเมือง และฝากไปถึงนักการเมืองให้หยุดคิดถึงแต่กลุ่มนายทุนค่ะ
สิ่งที่มันเป็นอัปมงคลคอยมากีด
The pollution is very high. You can see um, I check every day on my phone the air pollution. Today I forgot my mask, but normally I wear because I get headaches if I am outside too long.
ของภาคเหนือของทั้งประเทศเนี่ยนะกำลังแย่มากเลยนะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายเนี่ยกำลังหนักหน่วงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องอยากให้ทุกฝ่าย ละ แท็กติกทางการเมืองลงได้ไหม ผลักดันให้ออกมาโดยเร็ว เพื่อเป็นอาวุธ เป็นเครื่องมือใหม่ในการแก้ไขปัญหา ทั้งฝุ่นควันข้ามแดนต้องกำกับควบคุมบริษัท อุตสาหกรรมอาหารสัตว์บริษัทน้ำตาลยังไงนะฮะให้รับผิดชอบในเรื่อง สิ่งแวดล้อมในเรื่องสุขภาพเอาให้ได้การนำเข้าจะมีข้อจำกัดยังไงที่ไม่ให้ให้ปลอดฝุ่นนะไม่ให้เกิดจากการเผาแล้วมากระทบเราพวกนี้ ต้องใช้กฎหมายนะฮะที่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 จะสามารถจัดการได้พวกนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งการการมีคณะกรรมการในระดับต่างๆที่จะเข้ามาช่วยดูแลแล้วทำให้แผน มีกลไกใหม่ๆนะฮะเข้ามาจัดการมีมีระบบเรื่องอะไรละ เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ที่มาช่วยสร้างแรงจูงใจต่างๆพวกนี้คิดว่าน่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเพราะฉะนั้นขอร้องว่าอย่าใช้เกมทางการเมืองขอให้คำนึงถึงความทุกข์ยากความทุกข์ทรมานของประชาชนเนี่ยเป็นที่ตั้ง ช่วยเร่งออกมาครับ
จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าต้องเจอศึกหนักรอบทิศทางนะคะ ทั้งจากการเผาป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ฝุ่นจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งเมียนมาและลาวค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม เป็นช่วงที่เชียงใหม่ต้องเผชิญกับค่าฝุ่นที่พุ่งสูงค่ะ
อีกสองวัน